แน่นอนว่าวันนี้ข่าวแรกเราก็ต้องไปเริ่มต้นกันที่การแข่งขันฟุตบอล
อืม
เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพนะครับก็เดินทางมาถึงในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองแล้วนะครับหลังจากที่นัด
ค่ะ
อืม
แรกนั้นไทยบุกไปชนะเมียนมา สองศูนย์
อืม
ครับ
นัดนี้เรากลับมาเล่นในบ้านที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับซึ่งจะมีการเตะกันในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ
อืม
ใช่แล้วค่ะกำลังใจดีเต็มเปี่ยมนะคะเชื่อว่า
ครับ
ครับ
คนไทยทุกคนตอนนี้ก็รุ้นรอลุ้นเชียร์เต็มที่เลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
เจ้าบ้านทีมชาติไทยของเราตอนนี้หลังจากบุกชนะเมียนมามาก่อน สองต่อศูนย์ นะคะในเกมที่แล้วทำให้สถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างได้เปรียบพอสมควรค่ะแต่ว่าทางด้านของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ออกมากำชับเหมือนกันนะคะว่ายังไงก็ตามไม่ควรประมาทเด็ดขาดค่ะแต่ว่าในศึกครั้งนี้ก็จะเปิดเกมรุกอย่างเต็มที่เพื่อเอาใจแฟนบอลซึ่งก็คาดการณ์เอาไว้นะคะว่าแผนการที่ใช้เล่นในเกมนี้ทีมช้างศึกน่าจะมาในระบบกองหลังสามคนที่ช่วงหลังนี้ก็จะยึดระบบ
อ่า ถูกต้อง
โอ้ครับ
นี้เป็นส่วนใหญ่แล้วค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นแผนการเล่นที่ซิโก้เลือกมาใช้ตั้งแต่เกมเจอออสเตรเลียในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกันนะครับ
ถูกต้องครับ
จากนั้นก็เอามาใช้เรื่อยมามีสลับบ้างนะครับใช้ สี่ สาม สาม บ้างแต่หลักๆแล้วจะยึดแผนนี้ไว้นะครับ
อืมก็ยังคงเป็นกวินธรรมสัจจานันท์นะครับจะได้รับโอกาสลงเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับแนวรับก็ยังคงเป็นธนบูรณ์นะครับกรวิทย์นามวิเศษอดิศรพรหมรักที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในนัดที่ผ่านมาเพราะว่าก็ช่วยสกัดบอลดักบอลจากแนวรุกของเมียนมาได้หลายครั้งหลายคราเลยทีเดียวนะครับ
อืมครับ ครับ อืม
ค่ะส่วนในกองกลางนะคะก็อาจจะส่งชาริล ชัปปุยค่ะลงสนามคู่กับปกเกล้าอนันต์เพื่อที่จะพักสารัชอยู่เย็นที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ใบเหลืองติดตัวมานะคะส่วนวิงแบ็กซ้ายในใช้จะใช้งานธีรทรบุญมาทันค่ะทางขวาก็ให้ทริสตองโดมิสซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก
อืม
ครับ
แล้วก็ยังคงเป็นชนาธิปสงกระสินค่ะและกองหน้าต่ำอาจจะใช้งานเกริกฤทธิ์ทวีการต่อไปเพราะว่าเกมที่แล้วก็มีผลงานที่ถือว่าใช้ได้พอสมควรค่ะ
ครับก็ทางที่ทีมเยือนนะครับเมียนมาโค้ชของเขาคือเกอร์ซิเซ่กุนซือชาวเยอรมนี
We lost unluckily
ครับ
ออกมาให้สัมภาษณ์ ก่อนเกมการแข่งขันครั้งนี้นะ
three once again, nearly we came back.
ครับต้องบอกว่ากลับกันกับเกมแรกเลยนะครับเกมแรก
And
เออ
บอกว่าจะสร้างเซอร์ไพรส์อย่างนั้นอย่างนี้นะ
it was hard teamwork, but
ครับแต่ว่าเกม
ฮะ
นี้ออกมา
also not so bad football to see the spectators.
ยอมรับนะครับว่าลูกทีมนั้นเป็นรองนะครับบอกว่าไทยนั้นแข็งแกร่ง
So I'm satisfied. It's uh, the best team in Southeast Asia.
เล่นในบ้านด้วยนะครับก็ยอมรับว่าเป็นรองนะครับแต่ว่าจะสู้
Very good uh, real players in, inside, and also as
ให้ดีที่สุดนะ ครับ
ก็ แน่นอนนะครับว่าเมียนมาใน
team they.
อืม
เกมวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรเสียแล้วนะครับพวกเขาจะต้องวิ่งสู้ฟัดกับไทยอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น
อ๋อ ครับ
อืม
ซิโก้ครับก่อนเกมการแข่งขันนี้ก็มีการใช้เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาในการเตือนผู้เล่นของไทยเราบอกว่าให้เล่นกับเมียนมาเนี่ยเหมือนกับว่าสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่
ค่ะ
อืม
คือไม่ได้ไม่ไม่อยากคิดว่าเรามีแต้มตุนไว้ก่อนสองคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกมวันนี้ก็จะต้องเล่นเต็มที่แล้วก็ผู้เล่นทุกคนแล้วก็ยังคงใช้ชุดผู้เล่นชุดหลักอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับ อ่าครับ
ใช่ค่ะส่งตัวหลักลงครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคยอซินเพียวผู้รักษาประตูซอมินตุนเดวิดทานนันดาคยอคยอยานอองกัปตันทีมนะคะรวมไปถึงกองหน้าตัวเก่งอย่างอ่องภูด้วยแหละค่ะ
อืม ครับ
อันนี้เป็นตัวหลักของเมียนมา
อืมใช่ครับ
ใช่
ที่จะลงสนามในวันนี้
เขาต้องยิงให้ได้สามประตูนะครับถึงจะชนะไทยผ่านเข้าสู่รอบรองให้ได้นะครับ
ใช่ ครับ
สถิติไทยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับคือถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมาเป็นซูซูกิคัพนะครับไม่นับเป็นอาเซียนคัพเดิมเข้าถึงรอบน็อกเอาท์เมื่อไหร่นี่จะเข้าชิงตลอดนะครับ
อืม ถูกต้องครับ
อยู่ที่ว่าจะได้แชมป์หรือเปล่านะครับต้องดูว่าคราวนี้จะทำได้อย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าโอกาสนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างสูงนะครับ
ครับวันนี้ก็ให้กำลังใจแล้วก็ใครที่สะดวกเดินทางไปได้นะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานช่วงเวลา
ครับ
สิบเก้านาฬิกาจะคิกออฟกันนะครับ
ครับ
ค่ะ